ผมจะทำการเรียงไม้ มาทั้งหมดก็ประมาณ10แผ่นนะครับ มาต่อเรียงกัน แล้วเว้นช่อง ข้างหน้าไว้1เซน ข้างหลังก็จะมีช่องว่างอยู่1เซนเพื่อให้ตัว เพื่อทำแนวไม้ให้มันตรงนะครับ ผมจะเอาด้านหน้าเป็นเกณฑ์ มาเรียงกันเพราะว่าเวลาไม้มันติดกันหรือสนิทกันเนี่ย มันจะให้ผลอย่างไรบ้างครับ แล้วผมก็เจาะยึดน็อตยิงเสมอไม้ครับไม่ต้อง ยิงน็อตจม เพราะผมไม่โป๊หัวน็อตครับพื้นเนี่ย แล้วผมก็ปิดหน้า ช่วงตัวบ้านก็ หน้าบ้านนะครับ ซึ่ง ผมต้องตัด พื้นที่ พื้นบ้านออก ประมาณเซนหนึ่งฮะ ผมจะได้ประกบปิดหน้าได้ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมปิดหน้าผมก็ต้องลอง เสริมนะครับ เลยคิดว่าตัดออกดีกว่า ไม้พื้นหน้าบ้านผมก็ยื่นมาเสมอเสานะครับ และด้านหน้าก็ยื่นมา1 เซน ซึ่งเอาแนวด้านหน้าเนี่ยเป็นเกณฑ์ ไปนะครับ
มาอะไรครับนี่
26
ถึง26เลย
เหมือนเดิมมันจะได้เท่ากัน เอาใบมันกินเนี่ย
โอ้โหไปละ4 เซนนะ
ไม้ที่ได้มาก็จะใส ตัดด้วยเลื่อยวงเดือนไปข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องรีดฮะ แล้วค่อยมาตัดอีกทีหนึ่งอีกข้างหนึ่ง พอดี ข้างบ้านมีไม้อยู่เพื่อนบ้าน เอามาใช้ แทนไม้สังเคราะห์นะฮะ ถ้าใช้ไม้จริงมันก็จะได้ลมกว่า เย็นกว่าเบากว่า แต่ ขั้นตอนเยอะเกิน ขัดต้องใส่ต้องอะไรหลายอย่าง ถ้าไม้สังเคราะห์ จะมาติดได้เลยนะฮะยึดได้เลย คุณสมบัติก็แตกต่างกันไป การขัดของผมก็ชั้นแรกผมก็ใช้ เบอร์ 40นะ พอรอบสอง ก็ใช้เบอร์ 60 สุดท้าย รอบที่3ก็ใช้เบอร์ 3ละเอียดสุด เมื่อติดตั้ง ม้านั่งพื้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นม้านั่งนะครับที่จะต้องขัดแล้วก็อะไรต่อไปเพราะเนื่องจาก ลำดับต่อไปเนี่ย ช่างฝ้าช่างกระจกต้องเข้ามานะครับทีนี้ ฝ้ากระจกเนี่ยการเดี๋ยวจะเลอะ ม้านั่งหรืออะไรพวกนี้เราต้องมาขูดต้องขัดอีก หรือไม่ก็ต้องป้องกัน ปิดไว้หาอะไรปิด ซึ่งตอนนี้ ผมก็ขัดและ ทำอะไรไปบางส่วนหนึ่ง เท่านั้น สียังไม่ทำเพราะว่าเดี๋ยวฝ้าเข้าอีก ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว ทำสีทีเดียวสีพื้นแล้วก็ทำสี เมื่อฝ้า ติดตั้งเสร็จแล้ว ครับ
โปรดติดตามในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ